สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ ผมไม่ได้ไป กางเต็นท์ที่ไหนเลยนะ เกือบ1 ปีเต็ม ครั้งล่าสุดก็ เดือนมกรา วันนี้ผมมากางเต็นท์ที่ ไร่ภูนับดาว อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับ มาถึงก็ ประมาณบ่าย 3 โมงครับ เดินดูทำเล สำหรับกางเต็นท์ก็เกือบ1 ชั่วโมง กว่าจะได้ที่ก็เกือบ4 โมงเย็นครับ วันนี้ผมเอาอุปกรณ์มาแบบ ง่ายๆนะครับ ไม่มีการทำกับข้าว อะไรใดๆทั้งนั้น เอา ง่ายไว้ก่อน ที่นี่ลานกว้างมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่พา ลูกๆหรือว่าเด็กๆมาวิ่งเล่นครับ บรรยากาศ ตอนเย็นนี่ดีมากครับ ผมมานี่ก็วันศุกร์ครับ คน ก็เยอะพอสมควร แต่ว่าไม่น่าจะสู้วันเสาร์ได้ วันเสาร์น่าจะแน่นลานมากกว่านี้ นี่แหละครับ การที่ไม่ได้เช็คอุปกรณ์มาเกือบ1 ปี ถ่านหมดครับ
ถ่านหมด
ที่นี่เขามีร้านอาหารด้วยนะครับ มี คาเฟ่ด้วย บรรยากาศร้านอาหารนี่ถือว่า เยี่ยมไปเลยครับ ราคาอาหารก็ เอาเรื่อง ที่นี่เขามี ร้านอาหารให้ด้วยนะครับ ปิด 3 ทุ่ม เมนูก็ มีพวกสเต็ก สปาเกตตี้ แล้วก็พวกอาหารจานเดียวครับ ผัดกะเพราข้าวผัด ผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครที่ชอบ กางเต็นท์แต่ว่าไม่อยากทำกับข้าวที่นี่ก็ เยี่ยมเลย กินเสร็จแล้วกับเต็นท์ครับ ตอนกลางคืนนี้ที่นี่ ยุงไม่ค่อยมีนะครับ นั่งชิลได้ทั้งคืนเลย สำหรับสายปาร์ตี้นี่ที่นี่ผมว่า น่าจะจัดหนักได้สบายเลยนะเพราะว่า ไม่ค่อยมี เจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานมาดูเท่าไหร่ นี่ครับมีเห็นพระจันทร์ด้วยครับ อากาศแบบนี้นี่มันต้องมีเครื่องดื่มเย็นๆสักหน่อย เมื่อคืนอากาศ เย็นสบายมาก ไม่ถึงกับหนาวครับ เมื่อคืน ไม่ได้ลุกมาเข้าห้องน้ำเลยครับ ห้องน้ำอยู่นี่ครับ ตรงนี้ จริงๆแล้วที่นี่เป็นลานที่แบบ ใหญ่มาก มีร้านอาหารมีคาเฟ่ด้วย ส่วนห้องน้ำ มันจะมีอยู่3ที่ มี ตรงกลาง แล้วก็ตรงด้านหลังแล้วก็ตรงด้านหน้าด้านหน้าตรงนี้มันทำใหม่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นครบครับ แต่ถ้ามาแบบช่วงนี้มันหนาวจริงๆอ่ะ คงจะ ดีกว่านี้แต่คนน่าจะเยอะกว่านี้เหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ วันหยุด เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับให้มาเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามุมสวยๆนี่อาจจะถูกจับจอง ไปหมดแล้วก็เป็นได้นะครับ สำหรับทริปนี้ผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับไม่ได้พาเดินดู ลานกางเต็นท์สักเท่าไหร่ โดรนที่เตรียมมาก็ แบตมือถือหมดครับ ขึ้นดูมุมสูงไม่ได้ ไว้ โอกาสหน้าทริปหน้าแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ครับ